สวัสดีครับ จากมาสเตอร์ป้อมเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะช่วงฝนตกชุกนะครับ ครั้งที่แล้ว นะฮะ ก็ขุดลอก คลองไว้นะครับ เพื่อที่ จะได้ระบายน้ำลงนะเพราะว่า น้ำไม่มีทางออกนะครับ พอมาถึงวันนี้นะปรากฏว่าเต็มสระแล้ว นะครับ เดี๋ยวเดินดูใกล้ๆนะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ในความหวังดีนะฮะจากมาสเตอร์ป้อมเกษตรฟาร์มนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะผู้ติดตามนะครับ มากันอย่างล้นหลามนะฮะแล้วก็กด ติดใจถูกใจนะครับ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดติดตามกันนะครับ มากันเยอะแยะเลยนะต้องขอบคุณณที่นี้ด้วย นะครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ นะพอมาวันนี้นะครับ เต็มแล้วนะฮะ ผมเลยไม่มั่นใจนะครับ <coughs> ว่ามันจะ กักน้ำได้สักเท่าไหร่ครับ นะนี่ต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนเพิ่งปลูกนะฮะ ลองปลูกไว้นะครับ เนี่ยนะฮะ เต็มแล้วนะครับ ด้านทุ่งนาก็ มีน้ำขังนะฮะตรงนี้ก็ปีนี้หว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวกข6นะก็คือข้าวเหนียวนั่นเองนะครับ นะในนี้ก็ น้ำเยอะแล้วนะครับ ก็เลยไม่มั่นใจนะฮะว่า ปีนี้นะครับจะท่วมไหมนะครับ ปีที่แล้วนี่ท่วมหมดเลยนะฮะ แถวนี้นะครับ มะละกอก็ตายลิ้นจี่ก็ ตายนะฮะปลูกลิ้นจี่ไว้เป็นหลักร้อยต้นนะครับ กับฝรั่ง นะแล้วก็มะละกอเยอะมากเลยกำลังออกลูก นะปีที่แล้วตายหมดนะครับ นะดูนะครับ โอ้ สงสัยจะมีปลาออกมาด้วยนะครับ อันนี้ คันคูคลองนะฮะ เพิ่งขุดใหม่ปีนี้เองนะฮะดินยังแดงอยู่เลยนะครับ น้ำท่วมถึง ด้านบนแล้วนะฮะปีนี้โอ้โหฝนดีจริงๆนะครับ นะก็ ร้องขอฝนมานานแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าเหนื่อยกับการ รดน้ำต้นไม้นะครับ ก็ได้มาจริงๆเหมือนกัน นะเจอพายุเข้าไปนะครับ 3-4 ลูกด้วยกันนะปรากฏว่า เต็มคูเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะมีที่รับน้ำนะครับ ถ้าไม่มีที่รับน้ำนี่ นะผมว่า นะครับก็ท่วม นะหรือว่าปริ่มไปแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ด้านบนนี้ก็ว่าจะปลูกทุเรียนนะครับ แต่ก็ยังไม่ทันได้ปลูกนะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็เป็นอินทผลัม นะเนื้อเยื่อตัวเมียนะครับ4ต้นด้วยกันนะก็ ข้างในเยอะอยู่นะแต่ข้างในเป็นเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อเหมือนกันนะครับแต่ยัง ไม่ได้เป็นผลผลิตนะ ครับวันนี้นะฮะ ให้ดูนะครับ บริเวณคันคูคันคลองของมาสเตอร์ป้อมเกษตรฟาร์ม นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่า ขุดเป็นคันไว้นะฮะ เจตนาก็เพื่อระบายน้ำลง นะครับ นะก็ นะครับจะให้ชมนะเพียงแค่ คันคูคันคลองไปก่อนนะด้านหน้ามีของเยอะอยู่นะครับ นะแต่ก็ทยอยถ่ายทำไปนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ มาสเตอร์ป้อม Channel นะฮะ ดูแล้วถ้าชอบใจก็ ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาด ทุกคลิปนะครับที่มีการถ่ายทำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ถ่ายทำด้วยนะครับ อันนี้เราใช้มือถือถ่ายนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็อาจจะมีกล้องมืออาชีพถ่ายนะครับ วันนี้ก็ถ่ายเองพูดเองนะครับ ก็ให้เห็นบรรยากาศนะฮะ หน้าผู้พูดก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับ เนาะก็ดูบรรยากาศไปก่อน